สวัสดีครับ ผม Marvin gamer นะครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็อยู่ใน Roblox นะครับ ใน map ที่ชื่อว่า Grow a Garden นะครับ ก็ ผมได้มาเล่นนอกรอบนะครับ ก็ได้ทำการปลูกแคคตัสนะครับ กระบองเพชรนะ แล้วก็ปลูกมะพร้าวนะทุกคน นี่เลย งามๆครับ มะพร้าวนี่จะโตช้าหน่อยนะ แต่ก็โตนะครับ โอเค นี่ผมก็ได้สุ่มไข่สัตว์เลี้ยงมานะครับ นี่ ได้สุ่มได้แมวนะครับเนี่ยซื้อไข่ ผมซื้อเป็นอะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้ว โอเคเดี๋ยว เอามันนอนแล้วเหรอแมวเรา โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา ยังไงดี เก็บผลไม้ก่อนแล้วกันครับ ขายก่อน ผมก็มาเล่นนอกรอบนะครับ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่เท่าไหร่ ยี่สิบห้าจุดสี่ ล้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านขาย gear shop กับอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงแล้วกันเนาะ เอ้ยกับไข่สัตว์เลี้ยง เพราะว่าคลิปที่แล้วผมไม่ได้พาไปดูนะครับ เก็บมะพร้าวครับ มะพร้าวจะเก็บยากนิดนึง ผมต้องเก็บยังไงเนี่ยเดี๋ยว ต้องมาตรงใบมันใช่ป่ะตรงกิ่ง มะพร้าวเก็บยากจัง เออ เอาเอาเท่านี้ก่อน ทำไป sell ครับ เออ sell my inventory เลย ห้าหมื่น ตอนนี้ผมมีอะไรให้ปลูกไว้บ้างเนี่ย ผมดูดิ มาดูก่อน มี bamboo ครับ ซื้อเลย ไม้ไผ่ราคาดีมากๆครับ เคปาเดี๋ยวเราไปดู gear shop แล้วกันเนาะ เกี่ยวกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับ ก็เท่าที่ผมมาเล่นนอกรอบมันก็จะมีพวกสปริงเกอร์นะ เอาไว้รดน้ำนะครับ ทำให้มันโตไวนะ ก็ไข่นะครับ ผมซื้อเป็น เอ่อ ไข่ไหน ผมจำไม่ได้แล้ว น่าจะเป็น uncommon มั้ง ใช่ปะ แต่ทำไมมันมีแต่ common เลยอ่ะ เออ วันนี้มีแต่ common แฮะ วันนั้นผมมามี uncommon ให้ด้วย มีรดน้ำนะครับ โอเค ผมเอา Advanced Sprinkler ไปห้าหมื่นแล้วกัน โอเค ประมาณนี้ คือของมันสต็อกมันน้อยอะทุกคน นะ มันก็เลยแบบ โอเค ผมปลูกแคคตัสเพิ่มต้นหนึ่งแล้วกัน แอปเปิลผมไม่มีที่ปลูกแล้วดิ อาทิวลิปไว้ตรงนี้ ก็ bamboo bamboo อันนั้นผมยังไม่ได้ตัด ผมรอให้มันโตให้หมดก่อน โอเค เราปลูกล็อตใหม่ตรงนี้เลย นะครับ นี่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  วางตัวไหนดีทุกคน ไว้นี่แล้วกัน โอเค ผมจำไม่ได้ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะว่ามันอยู่ได้กี่นาทีอะ แต่ก็อยู่ได้นานอยู่นะครับ สปริงเกอร์ ซื้อมาปักรอบนึงนะ เออ ไม้ไผ่โตยัง ฝั่งนี้โตแล้วใช่ปะ โอเค เดี๋ยวผมมาเก็บ เพราะว่าไม้ไผ่เนี่ยมันราคาดีมากเลยนะทุกคน รดน้ำไป รดน้ำไป เก็บให้หมดเลยฝั่งเนี้ย รวยแน่งานเนี้ยผมบอกเลย เออ ขึ้นมาทางนี้ นี่ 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 ต้องปีนครับ ต้องปีน ปีนมาข้างบนเลย อ้าว ไปพอ โอเค เราไปขายกันก่อน I want to sell my inventory ครับ แสนห้านะ ทำไมไม่เติมสักทีอ่ะทุกคน ผมก็อยากแบบซื้อของดีๆนะ อยากซื้อของดีๆอยู่ แต่มันไม่เติม มาทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปซื้อไข่สักลูกหนึ่งแล้วกันนะครับ มาดูว่าไข่ common ไข่ธรรมดานะครับ ว่ามันจะสุ่มได้อะไร common common หมดเลยใช่ปะ อ๋อมีโอกาสเป็นหมา หมา golden หมาธรรมดา กระต่าย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะลองดู ไป เออ วิธีใช้ไข่ก็คือเอาวางไว้นี่แหละ โอเคแล้วรอมันฟัก ถ้าเป็นไข่ uncommon รู้สึกใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีมั้ง แต่ถ้าไข่ common ก็แค่ สิบ นาทีนะครับ feed feed ยังไง feed ยังไง อ๋อ ถือผลไม้ให้มันลูกนึง เดี๋ยวนะ มากิน มากิน เร็ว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  มันชื่ออะไร เฟอร์นันโด โอ้โห แทบไม่อิ่มนะ หิวไวเกิน แมวอะไรกินเยอะจังทุกคน มาเร็วกินอีก กินอีก เออ สี่เปอร์เซ็นต์ ยังแอปเปิลลูกเบอร์เริ่มอ่ะ สองกิโลอ่ะทุกคน ได้มานิดนึง ปล่อยอดเลยได้ปะ เออ ปล่อยอดเลย ขี้เกียจเอาผลไม้ให้มันกินครับ กินเยอะ ไม้ไผ่นี่โตยัง ถ้าโตแล้วผมตัดเลยนะ อู้ได้ไผ่ทองเมื่อกี้ แต่นี้ไม่โต นี่ยัง นี่โตแล้ว นี่โตแล้ว โอเค ขายเลย รวยรวยรวยงานนี้ แสนเจ็ดทุกคน มันจะนอนเป็นเวลาสิบวินะครับ ทุกๆ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดสองวิ แล้วก็ผลไม้เราก็มันจะใหญ่กว่าเดิมประมาณ หนึ่งจุดสองหก เท่านะ ก็น่าจะคุ้มอยู่มั้ง อย่างน้อยได้ลูกใหญ่ เออ หลังๆเนี่ยผมก็เห็นสตรอเบอรี่ผมมันลูกใหญ่กว่าสมัยก่อนเยอะ แต่เลี้ยงแมวนะครับ ก็อย่าลืมซื้อสัตว์เลี้ยงกันนะ อย่างน้อยพืชเรามันจะได้ใหญ่ขึ้นนะครับทุกคน คือผมบอกเลยเกมเนี้ยพวกผลไม้ราคามันน้อยนะครับ ถ้าให้ดีต้องปลูกดอกไม้กับ เออ ไม้ไผ่ ราคาดีสุดละ โอเคเดินมา ปึ๊บปึ๊บ ลงมาข้างล่างครับไป มะพร้าวเก็บยาก แต่ดูดูมะพร้าวนะเดี๋ยวผมขายมะพร้าวให้ดู เออ เดี๋ยวนะผมต้อง ดูมะพร้าวก่อน อ่ะสิบโลเลยเอา ได้กี่ตังค์ดูซิ หมื่นสองเอ้ยราคาดีอยู่ใช้ได้อยู่นะอ๋อไม่ใช่เมื่อกี้ผมเผลอกดขายทั้งหมดป่ะ เออเผลอกดขายทั้งหมด อู้แคคตัสทองคำ เยี่ยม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 เอ้าทำไมเก็บไม่ได้เฮ้ย ใส่มันยังโตไม่เต็มที่ มันสวยนี่จะรกมากนะทุกคนบลูเบอร์รี่นี่แบบมันขึ้นเป็นพุ่มไง แล้วก็แบบเกะกะนะ เกะกะมากๆเลย สำหรับตอนนี้นะครับช่องผมก็ พันซับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกคนที่แบบติดตามกันมานะแล้วก็แบบคอยดูคลิปคอยแบบ คอมเมนต์คอยกดไลค์กดแชร์นะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะ ที่ติดตามดูกันมานะครับ ผมก็ จะทำคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยมากนะครับหลังจากนี้นะเพราะว่า ผมก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลานะทุกคนอาจจะแบบลงได้แค่วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะสัปดาห์ละคลิปนะครับ ประมาณนั้นเนาะ หรือว่าถ้าช่วงไหนแบบผมมีสอบมีอะไรแบบนี้ผมก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับ โอเคอีกสามนาทีกว่าๆก็ฟักแล้วดูกันนะครับว่าเราจะได้ สัตว์เลี้ยงอะไร ว่าทำไมไม่เห็นมันเติมอะไรเลยอะหรือว่าเรามาไม่ทัน เออคนอื่นมาซื้อไปก่อน ไม่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะระบบเกมเป็นยังไงผมก็ เพิ่งมาเล่นได้แค่ อี พี ที่สองเองนะครับคลิปนี้เป็น อี พี ที่สองเนาะของแบบเนี้ย อี พี แรกก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก็คือแบบ ผลตอบรับดีมากนะดูจากยอดวิวนะครับลงไปได้แบบแค่ไม่กี่วันเองนะ ก็เลยต้องจัด อี พี ที่สองมาตามมาเลยนะครับเพราะผมรู้ว่า เอฟ ซี ทุกคนน่าจะชอบนะครับแบบเนี้ยเอ๊ะเมื่อกี้มันคือผลอะไรเดี๋ยว Rainbow Apple โอ้ มาดูกันนะครับกี่บาท I want to sell this หมื่นหกลูกเดียวหมื่นหกสวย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  ราคาดีครับทุกคน มาเดี๋ยวขายที่เหลือให้หมดเลย เก้าพัน อีกสองนาทีครึ่งครับ คือแมวมันกินเยอะมากเลยนะคนแบบ ผมเติมผลไม้แบบหลายลูกมาก มันยังไม่อิ่มเลยอ่ะ มันยังได้ไม่ถึงครึ่งเลยนะทุกคนเนี่ย เสี้ยวหนึ่งก็ยังไม่ถึงมั้ง ยังไม่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ โอ้โห ดูผลไม้คนนี้ดิ ลูกเบิ่มเลย ดูดิ โอ้ย นี่ครับ ตอนนี้แหละผมถึงซื้อสัตว์เลี้ยงไง มันจะได้แบบ นะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพสวนเรานะครับ ให้มันได้ผลไม้ใหญ่ขึ้นนะ ปลูกข้าวโพดเพิ่มเลยนะ พาไปดู gear shop อีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับ ระหว่างรอสัตว์เลี้ยงฟักไข่นะครับ แปลกๆไหมทุกคนหมามันออกลูกเป็นไข่ไม่ใช่นะ หมาออกลูกเป็นตัวนะ <laughs> เฮ้ย ทำไมเป็นไข่ใสๆอะ Common Egg อ๋อ อ๋อ เหมือนเขาให้โควต้าเราซื้อได้แค่ว่าวันละสามลูกมั้ง Show me Gear Shop มีซื้ออะไรให้ผมซื้อได้บ้าง อันนี้เป็นเอาไว้ teleport นะครับ ใช้ได้ห้าครั้งนะ แสนห้าเหรอ แค่ค่าเดินเนี่ยนะ แสนห้า Travel เอาไว้ย้าย ย้ายพืช ใช้ได้ห้าครั้ง เออ ก็คุ้มอยู่ อันนี้ อันนี้นะ อันนี้คุ้ม เผื่อใครอยากจัดสวนใหม่นะครับ ใกล้ละ อีกสิบวิทุกคน รอ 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 แฮชเลย ปอกไข่ครับ เดี๋ยวนี้เป็นตัวอะไร เอา ได้กระต่ายทุกคน โอเค วางสัตว์เลี้ยงไป ชื่ออะไรล่ะ อะไร ซี อะไรนะ เซียเหรอ วิว ดูดิ ดู ดู Data มันหน่อย หนึ่งจุดห้าสาม Eat a carrot โอ้ ผมต้องไปซื้อแครอทให้มันเหรอเนี่ย เดี๋ยว อ่า เดี๋ยว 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 ปลูกแครอท ปลูกแครอทก่อน ให้กระต่ายกิน โอเคครับ ไป หาแปลงว่างๆ ปลูกให้มันกินก่อน ผมไม่แน่ใจว่าผมเอาป้อนไหมหรือมันกินเอง อันนี้ อันนี้ผมไม่ทราบนะ แต่ผมปลูกไปก่อน โอเค แครอทผมไม่ขายหรอก กำไรมันน้อย ปลูกไว้ให้กระต่ายกินนะครับ น้องมันกินเอง สวยสวย อย่างนี้ดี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  ไม่ต้องเสียเวลาเก็บเอามาป้อนให้มันนะครับ เหมือนแมวอ่ะ ผมต้องเก็บผลไม้มาป้อนให้มันอ่ะ เสียเวลาจัดเลย โอเค ก่อนออกครับ เราเก็บผลไม้ให้หมดเลยนะ จะได้ขายครับ เต่าเต็มแล้วเหรอ ไวจังเลย แครอทผมไม่เก็บแล้วกัน ผมให้กระต่ายกิน มะพร้าวนี่ต้องเก็บครับ ของราคาดี ไปขายครับ มะพร้าวผมว่าราคาดีแน่ๆ โอ้โห ผลไม้เนี่ยลูกใหญ่จัง ผมขายของได้แหละ ผมไม่เห็นเลขเลยเมื่อกี้ มันบังนะครับ โอเค ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ